Assalamualaikum be. Hari ni kito duk dale งานกาชาด Patani deh. Kito nok bawok mari tengok satu keda, menarik molek keda yo. Gapo hok yo jua, tapi ore rama keda yo. Kito masuk kito tengok deh. Ni be, namo keda ลูกชิ้นป้ายแดง ปั้นสด เชฟฟาร์ม Ni เจ้าดัง dale TikTok lah. Kito tengok dekak. Be, มีลูกชิ้นอะไรมั่งอะฮะ
ตอนนี้ยังมีลูกชิ้นไก่อย่างเดียวครับผม ชุดเล็ก 50 ชุดใหญ่ 100 ครับ
อ๋อ เราขายเฉพาะตามงานใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่มีหน้าร้าน
หน้าร้านรถยำสายมอปัตตานีครับผม
อ๋อ สายมอปัตตานีก็มีใช่ไหม
ใช่ครับ
เราขายมาแล้วกี่ปีอะ
เพิ่งทำลูกชิ้นครั้งแรกงานนี้แหละครับ
อ๋อ ใช่ ก็คือเราทำมาจากบ้าน
ใช่
ทำลูกชิ้นมาจากบ้านใช่ไหม
บ้าน
แต่ว่าเรามาปั้นสดตรงนี้
ปั้นสดตรงนี้ใช่ บดไก่ที่บ้าน เราใช้อกไก่ล้วนนะครับ ไม่มีสารบอแรกซ์ แล้วก็ไม่ได้ใส่สารกันบูดครับผม
นี่เราใส่น้ำแข็งเพื่ออะไรอ่ะ
เพื่อให้ลูกชิ้นมันเด้งครับ
อ๋อ
ใช่
ในนี้ก็คือสุกแล้วใช่ไหม
ในสองหม้อนี้อุณหภูมิไม่เหมือนกันครับผม อันนี้ครับทำให้เซ็ตตัวแล้วก็สุกในหม้อนี้ครับผม
อ๋อ ในหม้อนี้ก็คือสุกแล้ว
ใช่
คือสามารถ
ทำให้สุกมากขึ้น ในหม้อแรกคือทำให้เซ็ตตัว ให้ลูกชิ้นเป็นวงกลมเฉยๆ ใช่
Yo ambik hok dale enjing tu, lepah tu mari buh dale puyuh panah sekali lagi, wi masok. Lepah pado sini tu jual.
นะครับ
ได้ขายดีไหม วันหนึ่งประมาณกี่กิโลฮะลูกชิ้น
ไม่ต่ำกว่า 100 กิโลต่อวันครับ
ไม่ต่ำกว่า 100 เหรอ
ใช่ครับ
แต่น้ำจิ้มมีน้ำจิ้มอะไรบ้างอะ อันนี้คือซีฟู้ดใช่ไหม อันนี้คือมะขาม อันไหนขายดีอะ อันไหนขายดีอะ ทั้งสองเลยใช่ไหม Hok bek ni มะขาม Lepas tu heja ni yo seafood dah. Ni bek ni ลูกชิ้น hok yo wak siak doh rumoh, mari nanti nok buh dale enjing. Yo kato dok ลูกชิ้น sehari tok lakoh pado 100 kilo. Yo jua, tengok.
Rama ore dape keda yo, tengok barih pun. Kalu kito tengok depe keda yo, ore sangat rama sungguh tengok tu. Budok sekoloh, ore kijo, barih beli ลูกชิ้น yo. Nasi lembut lah. Lembut lah dah. Jadi best, sedap lah.